เปลือกหนาชัดเจนแต่ว่าเนื้อโคตรแก่เลย ลูกนี้เนื้อแก่มาก สวัสดีครับ เดี๋ยวพีนี้ผมจะพาทุกคนไปคัดทุเรียนมาขายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปจังหวัดหนองคายนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าบ่อนะ เตรียมผ้าใบเตรียมกระสอบไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะ เหมือนฝนจะตกครับ ครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ ที่อื่นน่าจะตกไปแล้วแหละ แต่ว่าอำเภอพานาเนี่ยยังไม่ตกครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับไม่รอดครับ ฝนตกจริงๆด้วย น่าจะตกตลอดทางครับ ไม่ตกแค่อำเภอพนาจริงๆ <laughs> ออกจากอำเภอพนามาฝนตกเลย ตอนนี้มาถึงที่หมายแล้วครับ อยู่ข้างๆกันกับปั๊มปตท.อำเภอท่าบ่อนะ นะครับ ปั๊มปตท.อยู่ข้างหลัง อยู่ติดกันเลย อยู่ติดกับปั๊มปตท.เดี๋ยวมาดูพื้นของกันก่อน อันนี้จะเป็นหมอนทองจังหวัดจันทบุรีนะครับ ดูพื้นหนามแล้วก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ หนามดีเลยแหละนะครับ ปลายหนามแห้งนะ ปลายหนามแห้งร่องก็ค่อนข้างแห้งนะครับ สีน้ำตาลเข้มเลย ถือว่าโอเคนะครับ ดูพื้นของนะประมาณนี้ ลงของประมาณตันกว่าๆครับ เกือบเกือบสองตัน หนึ่งจุดเก้าตัน เดี๋ยวพาไปดูสีเนื้อครับ ดูรูปทรงกันก่อน ราคาส่งเจ๊เขาบอกว่าคัดได้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคัดได้ตามสบาย ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปคัดทุเรียนก่อน เดี๋ยวก่อนจะคัดผมจะไปถ่ายสีเนื้อให้ดูก่อน จะมีหมอนทองก้านยาว แล้วก็มีนกหยิบด้วย อันนี้เป็นนกหยิบ เดี๋ยวมาถ่ายดูสีเนื้อ อันนี้จะเป็นหมอนทองนะ สีเนื้อหมอนทอง หนามนี้นะ สีเนื้อหมอนทอง ถือว่าโอเคครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างตึงมืออยู่ แต่ว่าสีเนื้อขนาดนี้ถือว่าสุดยอดละ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ครับ ลูกจัมโบ้ เนี่ย สีเนื้อใช้ได้ อันนี้จะเป็นสีเนื้อของก้านยาว เนี่ย สีเนื้อก้านยาว สีเดียวกันกับหมอนเลยนะ สีเดียวกันเลย เหมือนหมอนทองจะสีเข้มกว่านิดนึง ใกล้เคียงกันครับ โอเค สุดยอด เดี๋ยวผมขอคัดก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่น เผื่อมีใครอยากจะรู้ว่าผมคัดทุเรียนยังไงนะ ก็เดี๋ยวมาคัดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันครับ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมาก ผมจะฟังเสียงเอานะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะดูทรงทุเรียนก่อนเนี่ยครับ ประมาณนี้ จะดูลูกไหนที่เราชอบแล้วกันครับ ลูกไหนที่เราคิดว่ามันคุ้มเราก็ค่อยเอาไป อย่างลูกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ถือว่ามีเนื้ออยู่พอเราได้ลูกทุเรียนที่ชอบแล้วผมก็จะมาฟังเสียง เสียงผมจะเน้นเป็นเสียงลงนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้มีดคัดทุเรียนนะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบฟังเสียงจากมีดนะ ลูกนี้ก็เสียงค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ถือว่าเสียงลงนะ มันจะมีเสียงแบบเพราะๆกว่านี้อยู่นะ อย่างเช่นลูกนี้อ่ะ ลูกนี้โคตรแก่เลยครับ เนี่ยนะ ดูจากหนามนะ หนามลูกนี้มันจะแห้งกว่า มีความแห้งกว่านะครับ ปลายหนามแห้งชัดเจนมาก แล้วก็ตัวร่องเนี่ยมันจะมีสีน้ำตาลเข้มเลย ตัวนี้จะสีน้ำตาลเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ตัวนี้จะเข้มกว่า อ่ะ ตัวนี้มีความแก่ แก่กว่าลูกนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ผมว่าเสียงลูกนี้มันจะใกล้เคียงกับทุเรียนห่ามละ มันเอาไว้อีกสักคืนสองคืนโดยไม่ต้องทำน้ำยานะ ลูกนี้น่าจะแกะได้ครับ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะหลวม เนี่ย เสียงประมาณนี้ ลูกนี้มันจะมีเสียงที่แน่นกว่านิดนึง ครับ ประมาณนี้นะ ลูกนี้ได้เนื้อเยอะ ค่อนข้างที่จะคุ้ม แต่ว่าเสียงยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ แต่ลูกนี้นะ ลูกนี้มีเปลือกที่หนากว่าครับ ชัดเจนมาก ทรงยาวๆตูดแหลมๆนะ นะครับ ส่วนนี้มันจะไม่ค่อยมีเนื้อละ เปลือกหนา ชัดเจน แต่ว่าเนื้อโคตรแก่เลย ลูกนี้เนื้อแก่มาก ก็ลูกนี้ผมก็ยังไม่เอานะ <laughs> เพราะว่าเอาไปแล้วมันก็อาจจะไม่คุ้ม เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราซื้อเนี่ยต้นทุนโลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เราจะไปขายยังไงให้มันคุ้ม ผมว่าทรงเนี้ยเราไปขาย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ เนี่ย มันน่าจะแพงเกินไป ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยครับ โอเค การคัดทุเรียนของผมก็ประมาณนี้นะครับ มันเสียงดังผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปยาวมาก มันพูดไปมันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะขอคัดทุเรียนไปอีกสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมคัดทุเรียนเสร็จแล้วครับคัดของเสร็จแล้วครับ เราเอาไปไม่เยอะนะ เอาไปแค่พอขายครับ ผมคัดไปสี่เข่งนะ สองร้อยกิโลโดยประมาณ ยังไม่ได้ชั่งครับ เต็มสี่เข่งก็พอละ ทรงก็ถือว่าเอาสวยบ้างไม่สวยบ้างครับเนี่ยนะ ประมาณนี้ แต่เราเน้นเสียง เอาเสียงลงครับ ลูกไหนที่เสียงลงเสียงหลวมๆหน่อยเราก็เอาครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะค่อนข้างแก่ ค่อนข้างแก่ดีเลย อาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่าไม่เยอะครับ นิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วผมว่าหนามค่อนข้างโอเคนะ หนามดีเลย แต่พวกนี้ที่ผมไม่ได้เอาคือลูกมันใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ไปผมก็ไปทำลำบาก ไปแกะขายลำบาก ผมคิดว่ารอบนี้ไปแกะขายเนื้อนะ เน้นแกะขายเนื้อก่อน เพราะว่าเอาไปก็ไม่ได้เอาไปเยอะครับ เอาไปน้อย และที่สำคัญคือถ้าไปขายยกลูกมันก็จะโลละแพงไป ถ้าเราไปแกะชั่งเนื้อขายเนี่ยลูกค้าที่งบน้อยเขาก็ซื้อได้ครับ พูสองพูก็ซื้อได้นะครับ ของที่เหลือก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นไซส์แบบหัวๆหน่อย ลูกใหญ่พอประมาณครับ หนามก็ยังดีอยู่นะครับ ถือว่ามีทรงนะ เป็นทุเรียนมีทรง ช่วงนี้ช่วงต้นฤดูครับ ได้ทรงประมาณนี้ก็ถือว่าสวยละ โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ผมเอาไปไม่เยอะเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงนะ ถ้าเราไปดองเยอะมันก็ยังไงอ่ะ อีก สองสาม วันราคาก็จะเริ่มลงแล้ว อันนี้ผมเดานะ เพราะว่าอีก สองสาม วันเนี่ยของก็เริ่มแก่ดีแล้วก็เริ่มตัดกันออกมาเยอะครับ ช่วงแรกๆผมจะไม่ค่อยเอาไปเยอะเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นของแถม ได้นกหยิบไปหนึ่งลูก แล้วก็ก้านยาวอีกหนึ่งลูก เดี๋ยวมาแกะดูสีเนื้อกันครับ ลูกนี้ผมคิดว่าน่าจะสุก เสียงเพราะเลย มาเจาะเช็คเนื้อดูก่อน อ่า เนื้อกำลังกินแล้วครับ สีค่อนข้างสวยนะ โอเค แกะครับ ขอแบ่งครึ่งลูกก่อนแล้วกัน พูนี้ขอผ่าหลังแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากรู้นะ มีดที่ผมใช้อยู่เป็นมีดอรัญยิกนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ เป็นลิงก์ของ Shopee นะครับ ตอนนี้ผมหาของไม่ได้ <laughs> ปกติผมก็สั่งมาขายนะไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่าตอนนี้หาของไม่ได้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ทาง Shopee ไว้ให้ แกะไปแกะมามันไม่ผ่าหลังแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ผ่าหลังก็ไม่ผ่า ลืมตัวครับ อ่ะ สีเนื้อประมาณนี้ สวยนะ สวยเลยครับ เป็นเนื้อกลางๆ เนื้อพอดี ไม่ผ่าหลังแล้วกันเนาะ ผมไม่ถนัดแล้วครับ เพราะว่า ผมแกะใส่ตู้นะ ส่วนมากแล้วจะแบบผ่าข้างๆ เพื่อที่จะไม่ให้พูทุเรียนมันเป็นแผล เป็นแผลที่หลังมันไม่ค่อยสวยนะ เวลาเราไปแช่ตู้ ผมก็เลยชินกับแบบนี้แล้วครับ เนี่ย สีเนื้อสวยมาก มีดตัวนี้ใช้ดีมากครับ เป็นมีดจากหมู่บ้านอรัญญิก ของดีอยุธยาครับ ตัวนี้ใช้ดีมาก แต่ว่าตัวที่ผมสั่งมาใหม่เนี่ยมันจะเล่มใหญ่กว่านี้นะ มันก็เลยแบบว่าเทอะทะใช้ไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ผมส่งไปแก้แล้ว เพราะว่าผมหาไอ้ตัวนี้ไม่ได้ จะมีแค่เจ้าที่ขายใน Shopee น่าจะเป็นเจ้าใหญ่นะครับ เขามีของอยู่ ทุเรียนชุดนี้เปลือกไม่ได้บางนะ เปลือกค่อนไปทางหนาครับ ลูกเล็กเนี่ยก็เปลือกพอได้อยู่ เปลือกกลางๆ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่นี่คือเปลือกหนา อย่างว่าละครับ ทุเรียนชุดแรกๆ ต้นฤดู รอให้ออกเยอะๆกันครับ ช่วงแรกๆก็ราคาค่อนข้างแพงนะ ราคาตึงมาก ราคาตึงไม่ว่าครับ ขอเนื้ออย่าตึง <laughs> ถ้าเนื้อแก่เนี่ยมันยังพอขายได้นะ ทำกำไรได้ เนื้อตึงมานี่คือบันบันเทิงนะครับ โอเคครับ ลูกนี้เสร็จแล้ว สีเนื้อสวยมาก เดี๋ยวมาดูลูกนี้ครับ ฟังเสียงก่อน เสียงมันก็เหมือนจะได้นะ เหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้เจาะ เดี๋ยวผ่าครึ่งก่อน เหมือนว่าจะค่อนข้างห่ามนะ เอามาดูตัวอย่างสักภูหนึ่งแล้วกัน กลัวมันห่ามไปครับ กรอบนอกนุ่มใน แต่ถ้าให้ดีเอาแบบสุกกว่านี้อีกสักนิดนึง ครับ สีเนื้อ สีเนื้อค่อนข้างสวย เดี๋ยวผมคิดว่าเอาไว้ก่อน ยังไม่แกะนะครับลูกนี้ เดี๋ยวห่อกระดาษไว้ตัวเนี้ย แล้วก็ที่เหลือก็เอาตั้งไว้แบบนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทุเรียนมันไม่สุกแล้ว เดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาดูสีเนื้อกันใหม่ครับ เอาเป็นว่า อี พี นี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ